สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ ฝนรินแหม <laughs> พวกว่าสิก้าวขาออกจากบ้านนี่ฝนรินเนาะค่ะเนาะ มาเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ ตอนอยู่ในบ้านฝนบ่ริน ออกมาแล้วฝนรินเด้อค่ะ มาเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกัน พุ่นบ่เห็นเขาแล้วค่ะ หิมะ หิมะบ่ทันได้ลงมาฮอดบ้านเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่เทิงเขาพุ่น หิมะ ปีนี้หิมะบ่หลายค่ะพี่น้องปีนี้ ทางอื่นจุลี่เห็น เพิ่นพากันมีหิมะลืมๆอยู่ <laughs> บ้านจุลี่ปีนี้หิมะบ่ทันได้มีค่ะ ลูกค้าก็บ่หลายค่ะปีนี้ เอาฝนคือลงเม็ดแฮงแล้วล่ะบัดเนี่ย คือสิไปทางใดบ่ได้แล้วเนาะเบิ่งทรงอะพี่น้องเนาะ ว่าสิพาพี่น้องลงไปซอยพระเอกเลาอั่นกำลังสิขุดหลุมฝัง ฝังอิหยังก่อนเนาะกำลังสิขุดหลุมฝังเอ่อ ฝังหลัก ฝังหลักใส่เอ่อใส่ ใส่ป้ายใหม่ค่ะพี่น้อง <coughs> สิเฮ็ดป้ายเข้าบ้านใหม่แล้วก็เลย สิพากันไปขุดหลุมมันฝังเสาหลักเนาะค่ะเนาะ เสียงเราตัดไม้อยู่พู้นน่ะ อันนี้จุลี่ถ่ายให้เบิ่งอัน snowball เด้อค่ะ หิมะบ่มีแต่มี snowball <laughs> ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่บ่มีหิมะนำเพิ่นนี่ก็อากาศก็หนาวอยู่ดอกเด้อค่ะพี่น้อง ถึงบ่มีหิมะได้ก็ได้อากาศเย็น เย็นเย็นไม่บ่เนาะเลื่อยเลื่อยเครื่องพระเอกเรากำลังตัด ตัดเสาอยู่ นี่ บรรยากาศเด้อค่ะ หิมะพวมลงมาค่ะหิมะ แต่ว่าจักสิลงมาฮอดบ้านหรือบ่บ่ฮอดบ้าน แต่ว่ามื้อนี้ที่แน่ๆมื้อนี้เนี่ยคือสิบ่ลงมาฮอดดอกค่ะ แต่เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งอีกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าเนาะค่ะเนาะว่าสิลงมาฮอดบ้านบ่ตอนแรกก็ว่าสิพาพี่น้องย่างลงไปหาพระเอกเลาอยู่ข้างล่างพู้นล่ะค่ะบัดนี้ฝนตก จุลี่คือสิบ่ได้พาย่างลงไปดอก พูดถึงลำพังจุลี่น่ะจุลี่บ่ได้ย้านฝนเด้อค่ะ จุลี่ย้านตั้งแต่มือถือกับ กับไม้กันกันสะเทือน ไม้กันสั่นไม้กันสั่นซั้นดอกล่ะ <laughs> จุลี่ย้านไม้กันสั่นกับเอ่อโทรศัพท์เสียบ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งดู นำหมู่นี้มีหยังบ่ หลังบ้านจูลี่เด้อค่ะนี่ พ้อเห็ดอัน เห็ดอีแงกอีกแล้วค่ะนี่ <laughs> เห็นยามใด เห็นยามใดจูลี่ก็คิดเห็นคิดเห็นอัน เอฟ ซี เพิ่นเม้นเข้ามาบอกเนาะค่ะเนาะ นี่เห็ดอีแงกนี่เห็ดอีแงก กินแล้วซักแงกๆนะเพิ่นว่าพี่น้อง จัก จักเป็นคิดได้จั่งใด จูลี่ก็คิดอยากหัวอยู่เห็นยามใดก็อยากหัวอยู่ค่ะ เนาะพี่น้องนี่ บรรยากาศหลังบ้าน บรรยากาศหลังบ้านจูลี่เด้อค่ะ นี่ ให้เบิ่งอยู่นี่ ช่วงนี้จูลี่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดค่ะ ญ้อนฝนตกฝนลงจั่งซี้ล่ะค่ะ จูลี่ก็ออกไปทางใดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ออกไปทางใดบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้ฤกษ์งามยามดี ว่าสิ <laughs> ว่าสิไปเฮ็ดคลิปแหน่ก็ฝนก็ตกจั่งที่ให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ นี่ เดี๋ยวไว้มื้อลุนว่ากันใหม่ซั้นน่ะ มื้อนี้ก็สิส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนตกค่ะ ซั้นล่ะซั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสั้นๆบ่มีหยังหลายค่ะ ตั้งใจว่าสิออกไปเฮ็ดคลิปอยู่ <laughs> ออกมาแล้วฝนฮำพอดีก็เลยบ่ได้ไปค่ะ อยู่รอบ้านซื่อๆมาส่งข่าวส่งคราว เดี๋ยวไว้มื้อลุนค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะ ให้ฝนบ่มีฝนก่อนเดี๋ยวจูลี่สิพาออกย่างดอกค่ะ นี่ ซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย